สวัสดีครับ อู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Vios นะครับ Vios ตัวเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัส หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี ครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลิ้นเร่งแบบสายอยู่นะครับ นี่เป็นลิ้นเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ อันนี้ก็ มาด้วยอาการนะครับ เครื่องสะดุดนะครับ แล้วก็มีเสียงดังบริเวณหน้าเครื่องครับ มาพาไปชมนะครับ ก่อนติดตามรับชมก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆนะครับ อ่าครับ เสียงดังบริเวณหน้าเครื่องนะครับ นี่ครับวิธีตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้ผมก็ดับเครื่องไปแล้วนะครับ ตัดสตาร์ทเครื่องมาก็เงียบนะครับ เพราะว่าผมถอดสายพานออกนะครับ เราก็มาไล่เช็คทีละตัวเลยนะครับ ว่าไหนมันดังไม่ดังนะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของโมลิเดชันครับก็เงียบอยู่นะครับ มาเราวิธีเช็คนะครับมาเราเป็นปั๊มปั๊มน้ำนะปั๊มน้ำนะครับนี่ก็เป็นปั๊มน้ำนะครับเราหมุนดูนะครับ เงียบครับ วีออสมันก็จะมันจะจะมีไดชาร์จปั๊มน้ำแล้วก็คอมแอร์นะครับ ที่มันใช้พานฉุด ร่วมกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มันได้เป็นพวงมาลัยแบบเติมน้ำมัน power นะครับ อ่าส่วนต่อมาก็จะเป็นคอมแอร์นะครับ ลองหมุนดูครับ อ่าครับแอร์มีเสียงนะครับ นี่ครับตัวลูกปืนของชุดโมเล่นะครับโมเล่ตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีมันจะมีเสียงนะครับ นี่ครับ โมเล่คอมแอร์มันจะเป็นสองชั้นนะครับเนี่ยชั้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของหน้าคลัตช์นะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์อันนี้ก็เวลาไม่ทำงานมันก็จะฟรีได้แบบนี้นะครับ มันก็จะมาหมุนตัวนี้แทนนะครับ นี่มันเสียงดังครับนี่ครับ ชัดเจนครับ นี่ครับเวลาเครื่องทำงานดังกว่านี้นะครับ อันนี้แค่เอามือหมุนนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ในส่วนของโมเล่ตัวนี้จะฟรีได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมมันหมุนแบบนี้นะครับ เวลาเครื่องทำงานดังนะครับมาโอเคครับเจอตัวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันครับ ว่าลูกปืนมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครไม่เคยเจออยู่ติดตามชมคลิปผมได้เจอหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับ นี่ครับ มาดูกันครับนี่ครับสาเหตุที่รถมีอาการสะดุดนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูที่ชัดๆนะครับ นี่ครับดูตรงเขี้ยวหัวเทียนนะครับ นี่ครับ อันใหม่ นี่ครับอันใหม่ก็จะเกือบ ห่างประมาณหนึ่งมิลนะครับระหว่างเขี้ยวหัวเทียนนะครับ ดูจากอันเก่านะครับที่รถมีอาการสะดุดนะครับเกือบหมดนะครับเนี่ยครับ เกือบหายหมดนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนทุก สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่ารถ รถที่มีหัวเทียนนะครับ มันต้องเปลี่ยนนะครับ มันมีระยะกิโลที่ต้องเปลี่ยนของมันอยู่นะครับ ถ้าใครลากยาวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เวลามันทำงานมัน spark นะครับ มันจะสึกไปเรื่อยนะครับ พวกนี้ มันไม่ได้อยู่ยงคงกระพันนะครับ นี่ครับคือที่มาของรถมีอาการสะดุดเหยียบไม่ขึ้นนะครับ ของในรถตระกูลเบนซินนะครับ อันนี้นะครับ สวัสดีครับ